เจริญพรออกตนญาติโยม อันนี้เราอยู่ ใต้ ก้องน้ำตก น้ำตกอยู่เบื้องนี้เนาะ นี่แหละเราอยู่ใต้ เบื้องนี้จะเป็นลืบมัน มันเป็นโบก ของน้ำตกมันเป็นถ้ำว่าถ้ำก็ได้ว่ามันเป็นโบกก็ได้ เห็นบ่เบื้องนี้ เพราะว่าอาจารย์เรามาพักมาเช้า ที่จริงมันก็บ่ได้เรียบแต่เรามาแปลงเมื่อวานนี่แปลง แปลงมองมองอยู่มองเศร้า อนาคต เอ่อพระภิกษุหรือออกตนญาติโยม มามาพักพาอาศัยก็ได้อานิสงส์นำเนาะเออครูบาอาจารย์ได้มาเฮ็ดมาสร้าง เอ่ออยู่พุ่นก็สองเต็นท์สามเต็นท์ ส่วนของอาจารย์มานอนอยู่นี่เนาะ น้ำตกตัวนี้หมอกก็ลงหมอกลง ทางนั้นก็สิบ่เห็นหยังแล้วนี่ บ่ หมอก อืมมีแต่เสียงน้ำตกเอื้อเอื้อหมดนะ อาจารย์ใหญ่มันพักอยู่นี่เนาะอาจารย์ใหญ่ ของเพิ่นพัก อยู่ลืบลืบลืบอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นดอกบ่อยากรบกวนเพิ่น เดี๋ยวเราถ่ายไกลๆ มาตากผ้าเปียก โอ้ ว่า มื้อนี้มันมันบ่พะ ลม ลมมันก็บ่แรงนี่มื้อนี้พอดีมันมิด เพราะว่าเราอยู่ใต้ ใต้ ของน้ำตก ลมมันบ่พัด ส่วนอยู่ของหม้องอาจารย์อยู่มันหั้นมันพระ ลมมันละอองน้ำตกมันสิมาพี่ มันสิมาเข้ามานี่ เมื่อคืนนี่ทั้งฝนตกทั้งฟ้าร้องโอ้ยลมแรงๆ คูณสองไปเลย เออเห็นบ่ อันนี้คือละอองน้ำน้ำตกเด้อหั่น บ่อยากไปถ่ายอยู่ฝนมันเปียกฝน <laughs> ซูมเอามันตัวพี่ โอ้ยเนาะ ไม่มากันเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศหมอกนี่แหละเออช่วงจักหน่อยถ้ามัน ฟ้ามันเปิดเดี๋ยวสิถ่ายอีกมันก็สิเป็นอีกแบบบรรยากาศหนึ่งเด้อ อยู่นี่ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะก็ต้อง คันมาหน้าแล้งนี่ก็น้ำก็มีอยู่มันน้อยมันก็บ่งามเอามาเอ่อเหมาะสมในช่วงนี้ เพราะว่าการ น้ำใช้น้ำ น้ำสัตว์น้ำใช้ก็พอมีบ่อึดหน้าฝนแต่ว่าหน้าแล้งจั่งซี้มันก็หายากแหน่หน่อยหนึ่ง มันก็ต้องบริกรรมหนัก อืมเขาเจ้าเอา จั่วน้อยเพิ่นขุดให้แล้วก็ครูบาอาจารย์มากวาด อยู่หม้องนี้ก็เป็นหม้องอยู่นี่ได้อีกหม้องหนึ่งนี่เนาะ ได้อยู่นี่ เดี๋ยวนี้บ่ได้มันเปียก น้ำมันซุ่มตลอด อยู่อาจารย์อยู่อยู่หั้นบ่เปียก คือว่าน้ำบ่อันบ่บ่หยดบ่ น้ำบ่หยดบ่ บ่เนาะมิดเนาะ บ่คือของน้อยอยู่พุ่นเนาะ อยู่พุ่นบ่ได้ เออ เปียกเลย อ๋ออยู่นี่เนาะเห็นเห็น เห็นชัดอยู่นี่ ที่เห็นใบนี่ใบตาวเด้อ ต้นตาว มุมกว้าง